มุกสั้นมุก
มุกสั้นสั้นมุกสั้น
สั้น มุกสั้น
มุกสั้น
สั้นปุยมุย
วันนี้กินอะไร
เฮ้ยระวังล้ม เฮ้ยระวังชน
โบ๊ทเอามาให้หน่อย
เฮ้ยระวังบอล
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยน้องเล่นอะไรกัน
พี่อยากเล่นด้วยเหรอ
เค
ได้เลย แต่ พี่ระวังล้ม
อะไรวะ
พี่เบลระวังหัว
อุ๊ย ขอโทษครับพี่
พี่อ้ำระวังโดนตบ พี่ดิวระวังโดนถีบ
ฮะ เฮ้ย ถ้าจะไม่ดีละ
พี่โซซุน ระวังเปียก